เข้าพรรษาสามเดือนเตือนใจจิตสิ่งมีพิษเหล้าบุหรี่หนีให้พ้น ชนะตัวเองสุดเลิศประเสริฐคน ก็จะหายจนสุขภาพดีสุขีเอ่ย สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook อยู่หลังบ้าน หนาวบ่ก่อไฟ ติดไฟ ไม่ใช่ ก่อไฟทำอะไร เผาหน่อไม้ ไผ่เลี้ยงหวาน เผาทำอะไร เผาจะกินเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ จะทำหน่อไม้ดอง สูตรแบบไหนเคยทำไหม ไม่เคยทำ แล้วทำยังไงล่ะ ก็ทำแบบมั่วซั่ว เผาก่อน เผาทั้งอะไร ทั้งเปลือกมันแหละครับ เผาทั้งกลมแล้วก็เอาไปฉีกเอา นี่เกือบจะได้แล้ว คุณทำอะไรด้วย ขายก๋วยเตี๋ยวด้วย ขายอาหารตามสั่งอยู่หน้าร้าน ไอ้นี่หลังร้านเรา บ้า <laughs> เขาเรียกว่า ยึดเอาแบบโบราณเป็นที่ตั้ง จะดองหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่อะไรไผ่เลี้ยงมาจากบ้านลาว ตามหมอเสงขายให้ ไอ้นั่นก็แกงสดด้วย แกงสดด้วย แล้วก็ต้องทำหน่อไม้ดองลองดูว่าฝีมือพอที่จะทำ ทำอะไร ทำเป็นการค้าได้ไหม ก็ต้องมีไฟ มีฟืน ฟืนก็นี่แหละ อยู่หลังบ้าน ไม้อะไร ไม้ยูคา ตัวนี้ไม้ยูคาใช้งานจนคุ้มแล้ว ไม้ยูคา ไม้ขี้เหล็ก เออ ปลูกง่าย โตเร็ว แต่งกิ่งขี้เหล็ก ปีเดียว โอ้โห ได้ตั้งเยอะ อยู่หลังบ้าน ถ้าขยัน ไม่มีความยากจน อยู่ในหมู่คนขยันหมั่นเพียร ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามคลิปนี้ แล้วจะทำยังไง ก็จะไปปลอกแล้วก็ใส่ไหเลย เอาไว้รับประทานเองอีกอาทิตย์หนึ่ง บ่แมน ใส่เกลือเอาไว้ <laughs> เอาละ แค่นี้เลยเนาะ ทำคลิปก็ทำแค่นี้เลย ไม่มีผู้ช่วย คือคิดเองทำเองทั้งหมด ล้วนแล้วแต่ดำเนินการเองเป็นส่วนใหญ่ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะ ที่ชมคลิปเรา จุ๊บจุ๊บหน่อไม้ดองจ้าแบบโบราณ